โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในเรื่องนักเรียนระดับเทพนะครับ ช่องนี้อาจจะอ่านติดขัดไม่ราบรื่นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ ปิดคลิปไปเลยนะครับ แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย หลิว เธอพาเขาไปเดินเล่นทำความคุ้นชินกับที่นี้สักหน่อย ฉันยังต้องไปที่วิทยาเขตเก่า ไปเอาข้อมูลจากอีเมลของฉันที่นั่น ได้ครับศาสตราจารย์ ฉันนามสกุลหลิว ชื่อโบ นายเรียกฉันว่ารุ่นพี่โบละกัน ผมลู่โจว สวัสดีครับรุ่นพี่หลิว พวกเราสถาบันวิจัยที่นี้ส่วนใหญ่ทำการวิจัยที่ใช้วัสดุนาโนคาร์บอน นอกจากนี้ยังมีท่อนาโนคาร์บอน ฟูลเลอรีน วัสดุเกรฟีน ก็ไม่รู้นะครับ เทๆไทยๆไปก่อนละกัน ถึงแล้วที่นี่ก็คือที่ทำงานของนาย สักพักฉันจะให้คนเอาโต๊ะมาให้นาย ตั้งแต่วันนี้ไปนายคือสมาชิกกลุ่มวิจัยของพวกเราแล้วล่ะ หืม มอง ฉันจะแนะนำให้รู้จักคนนี้คือเฉียน เฉยนอเฉียน เฉียนจงหมิง นายเรียกว่ารุ่นพี่เฉียนก็ได้ สวัสดีครับรุ่นพี่เฉียน นายคือลู่โจจากวิทยาลัยจินหลิงสินะ ใช่ครับ แมปใช้เป็นไหม จำเป็นต้องดูของข้างในทั้งหมด หลังจากอ่านเสร็จแล้วจะให้จะทำให้นายจะมีความเข้าใจเบื้องต้นของงานวิจัยของเรา อย่าให้ข้อมูลรั่วไหลด้วยล่ะ อืม มีแค่นี้เหรอครับ พวกนี้ก็แค่ข้อมูลตัวอย่างใช้ชั่วคราวไปก่อนและฉันยังไม่ได้รวบรวมข้อมูล วันนี้ตึกมากอะไร วันนึก วันนึกตึกมากแล้ว วันนี้ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ค่อยทำประมาณนี้นะครับ ใช้อันนี้ แล้วเรารวบรวมข้อมูลเทคนิคฟูเรียทรานส์ฟอร์มอินฟราเรดสเปกโทรอะไร อ่านยากจริง ดูแล้วที่นี้เหมือนจะไม่มีอุปกรณ์ดีๆสักอย่างสักเท่าไหร่ อันนี้เหรอ อันนี้แหละ เนี่ยนะ อืม ใช่แล้ว เครื่องสเปกโตรมิเตอร์แบบอินฟราเรดสำหรับการแปลงฟูเรียเกรดการวิจัยเทนเซอร์ ผลิตโดยห้องปฏิบัติการของพวกเราบริษัทบลูเกอร์ของเยอรมัน กระจกสีทองในตัวค่าการสะท้อนแสงสูง โอ้อ่านไม่อ่านนะครับ ขอข้ามแล้วกัน อ่านยากเหลือเกิน พอแล้วพอแล้ว อย่าทำให้ลูกน้องของเราตกใจสิ พรุ่งนี้แปดโมงเช้าเราจะเก็บตัวอย่างใหม่ ถ้านายสนใจก็มาดูได้ อืม ผมมาแน่นอนครับ ใครอยากอ่านเมื่อกี้ก็สต็อปอ่านเองนะครับ ถ้าท่อนาโนคาร์บอนไม่สามารถกระจายตัวในเมทริกซ์อย่างสม่ำเสมอหรือรวมกันเป็นกลุ่มในเมทริกซ์การเติมสารจะไม่เพียงพอเพิ่มความแข็งแกร่งของวัสดุเมทริกซ์เท่านั้น แต่ยังทำลายคุณสมบัติโดยธรรมชาติของวัสดุเมทริกซ์อีกด้วย ดูเหมือนว่าทีมของศาสตราจารย์หลี่ตอนนี้จะยังมีปัญหาอยู่ วันที่สอง การวิจัยของเรามีเป้าหมายหลักเพื่อเพิ่มความสามารถในการละลายของท่อนาโนคาร์บอนในปูนซีเมนต์ปอร์แลนด์ แต่ความก้าวหน้าของการวิจัยไม่ได้อยู่ในทางที่ดี ปัญหาหลักๆก็อยู่ตรงนี้แหละ ปัญหาเฉพาะอยู่ตรงนี้ พวกเราส่งผ่านข้อมูลที่วัดโดยเครื่องวิเคราะห์อินฟราเรด นายเห็นอะไรไหม อืม หมายเลขสอง ลักษณะเฉพาะของตัวอย่างปูนซีเมนต์ผิดปกติ อืม การทดลองที่สองเป็นตัวอย่างปูนซีเมนต์ผสมกับซีเมนต์และความสามารถในการรับแรงดึงของตัวอย่างหมายเลขสองไม่เป็นที่น่าพอใจ มีการวิเคราะห์ว่าวัสดุขัดข้องกระบวนการพอลิเมเซอร์ก็ขอข้ามละกัน ตอนนี้รุ่นพี่ก็รู้สาเหตุของปัญหาแล้วก็แค่แก้ปัญหาของมันไม่พอหรอกครับ เราได้ลองหลายวิธี แต่ข้อมูลการทดสอบแรงดึงของตัวอย่างใหม่ก็ยังแย่มากอยู่ดี แล้วผมต้องทำอะไรครับ เราต้องการให้นายช่วยค้นหาผลของวัสดุต่อปฏิกิริยาให้น้ำของปูนซีเมนต์เปอร์เลียเปอร์แลนด์ตั้งแต่แรก ผมไม่รับประกันว่ามันจะสำเร็จ แต่ผมจะลองดูครับ รุ่นพี่ต้องหาผลเมื่อไหร่ครับ ต้องการนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดี ถึงแม้ว่าฝั่งฉันจะรอได้แต่ทางที่ดีภายในสามวัน ได้ผมจะพยายามนะครับ เฮ้ย คิดไม่ออก ระบบจ๋าช่วยฉันคิดหน่อย ไหน นายลองบอกมาสิ ถ้าไม่มีฉันแล้วนายจะทำอะไรได้บ้าง ฉันช่วยนายไม่ได้หรอก แต่นายก็เคยแข่งแบบจำลองคณิตศาสตร์ไม่ใช่หรือไง นึกถึงความรู้สึกตอนนั้นสิ ตอนนี้กับกับตอนนั้นมันไม่เหมือนกัน ปัญหาการบินและอวกาศสามารถเปลี่ยนเป็นปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้เฉพาะยังคงใช้ความเกี่ยวข้องทางฟิสิกส์ ในความเป็นจริงมันก็เหมือนกับคณิตศาสตร์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในข้อมูลที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกเป็นรูปแบบการทำงาน ที่หาไม่เจอเพียงเพราะว่านายยังมีข้อมูลไม่พอ นายอย่าเรียกฉันออกมาเพราะเรื่องง่ายๆแบบนี้สิ อืม แบบจำลองแบบจำลองคณิตศาสตร์ ปัญหาคือวัสดุจะส่งผลต่อปฏิกิริยาไฮเดรชั่นในตอนแรก เริ่มเมื่อผสมกับปูนซีเมนต์โปแลนด์อ้างอิงจากข้อมูลตัวอย่างหมายเลขสอง การเปรียบเทียบภาพระดับของตัวอย่างหมายเลขสองสี่ยี่สิบเจ็ดแสดงให้เห็นว่าผลกระทบนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงผิวพื้นเอพื้นผิวของวัสดุ ข้อมูลการทดลองจากหมายเลขยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดไม่มีการเกี่ยวข้องอะไรนี่แหละชิ้นแรกเราต้องจัดเรียงข้อมูลเบื้องต้นให้เสร็จสิ้น จากนั้นสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์อย่างง่าย แบบจำลองชุดนี้จำเป็นต้องรวบรวมอัตราการเกิดปฏิกิริยาไฮเดรอย่างอุณหภูมิปฏิกิริยาพื้นที่สูงสุดของลักษณะและพารามิเตอร์อื่นๆ อืม ผ่านไปสองวัน ห้าโมงสามสิบนาที ในที่สุดภาพรวมคืบหน้าไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้ว รุ่นพี่เฉียนขอเวลาให้ผมอีกสองวันได้ไหม ผมทำเสร็จแน่นอน ตกลงนายทำได้หรือไม่ได้เนี่ย ฉันทำได้ไม่ได้รุ่นพี่รอสักสองวันก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ถ้าเรามีผู้ช่วยสามวันก็เสร็จแล้ว ตอนนี้อะไรๆก็คงต้องพึ่งตัวเองแล้ว ผ่านไปผ่านไปสอง สองอะไร ดีหนึ่ง จากนั้นนำชุดข้อมูลที่ทำมาลงในสูตร นี่ A เท่ากับศูนย์เป็นไปไม่ได้ อืม ไม่ ลองคิดจากมุมอื่น หากไม่มีข้อผิดพลาดในการคำนวณของฉัน พารามิเตอร์ตอนแรกจะเท่ากับศูนย์ ซึ่งหมายความว่า เมื่อผสมวัสดุลงในปูนซีเมนต์เปอร์แลนด์ มันไม่มีผลต่อปฏิกิริยาไฮเดรชั่นในตอนแรกเลย แปดนาฬิกา มันเป็นไปไม่ได้ นายเคยอ่านเอกสารนี้ที่ฉันให้นายแล้วไม่ใช่หรือไง นายศึกษามาตั้งนานมากแล้ว และฉันบอกว่ามันไม่มีผล และบอกว่า และบอกฉันว่ามันไม่มีผลต่อการขับขาดน้ำในตอนแรก ต้องมีปัญหากับการคำนวณของนาย ไม่มีปัญหาในการคำนวณแผนภูมิของตัวเองหมายเลขสี่เดอืมก็ตามนั้นแหละ ผมไม่อ่าน นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ หากข้อสรุปนี้ถูกต้องก็สามารถเผยแพร่แยกกันเป็นผลงานวิจัยได้ อืม จากมุมมองของผลวิจัยระดับโมเลกุล มันเป็นไปไม่ได้ แต่นี่มันเป็นเพียงมุมมองหนึ่ง อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ ฉันต้องทดลอง ถ้าการคำนวณของนายถูกต้อง นี่จะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญในการศึกษาวัสดุต่อนาโนคาร์บอน เป็นไปไม่ได้ก็คือเป็นไปไม่ได้ ไม่เห็นต้องเสียใจเวลา ไม่เห็นต้องเสียเวลาด้วยเลย สิ้นสุดหน้าอย่างช้าสุด สิ้นเดือนหน้าอย่างช้าสุด หรือสิ้นเดือนนี้ถ้าเร็วสุด ฉันสัญญาว่านายจะได้รับผลแน่นอน ไม่เป็นไรผมไม่รีบ ถึงเวลานั้นบอกให้ผมรู้ก็โอเคแล้ว ฮึ สุดท้ายก็เปลืองแรงเปล่าๆ ฮัลโหล อะไรนะ นำกระดาษฉบับร่างและตัวอย่างบางส่วนในห้องปฏิบัติการของวิทยาเขตใหม่และไปที่ห้องปฏิบัติการของวิทยาเขตเก่าทันที หาข้อสรุปของหากข้อสรุปของลู่โจวถูกต้อง การทดลองเรานั้นก็ผิดมาตั้งแต่แรก แต่ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะแก้ไข งอ ว้ายเงียบก็เกาะ หญิงกงดึงฮ่าฮ่าฮ่า ช่วงนี้นายทำอะไรอยู่ ฉันเพิ่งทำโครงการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์เสร็จไป เธอล่ะ เตรียมสอบเป็นไงบ้าง ทั้งหมดก็โอเค มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ เธอจะสมัครมหาวิทยาลัยไหน มหาวิทยาลัยเยียนจิง เป้าหมายของฉันคือ คณะบริหารมหาวิทยาลัยเยียนจิง ปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัย เพนซิลเวเนีย รูปแบบหนึ่งบวกสองงั้นเหรอ ยอดเยี่ยมมาก งั้นฉันคงไม่ได้เจอเธอสักพัก ก่อนที่ฉันจะไปเยียนจิง ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกกับนาย อืม คือว่าตอนนี้นายมีคนที่ชอบหรือยัง ถ้ายังไม่มีงั้นเราสองคนมาเป็น อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเธอพูดออกมาแบบนี้ฉันทำตัวไม่ถูกแน่เลย ดังนั้นให้เวลาฉันสักหน่อย ให้ฉันคิดก่อนนะ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นฉันจะเลี้ยงข้าวเย็นเธอ ดี ฉันอยากกินข้าวหน้าหอยเป๋าฮื้อ ชีวิตมันช่างมืดมนไม่นะ นี่คือราคาที่นายทำร้ายหัวใจฉัน เบื่อฉันก็อยาก ถูกสาวสารภาพรักบ้างนะ สามสิบพฤศจิกา ฮัลโหลครับ ศาสตราจารย์หลี่ ลู่โจ งานวิจัยของนายสามารถเผยแพร่ได้แล้ว เรื่องที่พวกเราส่งไปทำสำเร็จแล้ว พวกเราทำสำเร็จแล้ว อืม ใช่แล้ว นายฟังไม่ผิด พวกเราทำสำเร็จแล้ว หนึ่งธันวาคม ว่าแต่สัดส่วน คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสี่ เจ็ด เปอร์เซ็นต์ นายเดาถูกต้องทั้งหมด ในที่สุดเรื่องนี้ก็ได้ข้อสรุปที่ ประสบความสำเร็จ ยังขาด เอส ซี ไอ และในที่สุดก็จบ เชิญ วิทยาศาสตร์นิพพาน เอ้ย วิทยานิพพาน ล่ะ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วครับ ปิดประตูปับ แบบร่างอันแรกฉันดูแล้วไม่มีปัญหาอะไร นี่เป็นผลงานของนาย นายก็เอาไปเผยแพร่เองดีกว่า จะได้ยังไง จะได้ยังไงครับ ข้อมูลหมดเป็นข้อมูลทั้งหมดเป็นของ งั้นก็เขียนชื่อรุ่นพี่เฉียนกับลูกพี่หลิวไปด้วย ฉันหวังว่านายจะมาเป็นนักวิจัยของฉัน ฉันรู้ว่านายมีศาสตราจารย์อีกมากที่ต้องการตัวนาย ตอนนายสอบแล้วค่อยพิจารณาฉันละกัน
ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย